ครับมาเจอกันอีกแล้วกับผมในศึกชิงจ้าวยุทธจักร วันนี้พาตัวร้อยหนึ่งเข้ามาเป็นอาชีพนักธนูครับ ครับสงครามก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วในไม่ช้า แล้วผมจะทำยังไง กับรอบนี้ดีครับ เริ่มขึ้นแล้วได้มาแล้วครับ สองเหรียญ ไว้แลกค่าความดี เรื่องอื่นช่างมันเถอะครับผมจะตายจะรอด ตอนนี้โอ้โหแหลกมากครับ โอ้ยสงครามรวมทุกคลาส ลำบากครับ แม่งเพื่อนพอตีกันแล้ว เราก็วิ่งตามระเบียบครับ สำรวจพื้นที่ ตัวไหนที่ตีตัวอื่นนี่ตัวที่ยืนข้างผมนี่ไม่ใช่แน่นอนครับ เป็นตัวของ เอ็น พี ซี เป็นตัวของเกมที่สร้างขึ้นนะ อ้าวแหลกครับไม่เห็นใครขยับขยื่นสักนิดเลย โอ้ ไปนอนหนัก ว้าวมันตีครับนินตีกันแล้วโอ้โหมันจะตีผมแน่โอ้โห ของตกเข้าแสงโอ้ได้รับความสามารถพิเศษด้านธาตุไฟอ่องมันตีผมครับ แม่งไอหมอเกียน ผมก็วิ่งไปเรื่อย เก็บ แล้วก็ใช้อ่านเดินผ่านแสงอ้าว มันได้อะไรวะใช้ไปก่อนปุ๊บ เดี๋ยวไม่ได้ใช้ถ้าผมตาย มันก็หายไปครับ โอ้โหตีกันมั่วแล้วเราวิ่งครับเก็บของเล่นแล้วก็กดเฉยๆ ไม่มีอะไรทำ แม่งขอสักตัวเถอะ ยิงนั่นนะ นี่โอ้โหตายครับตัว เอ็น พี ซี กะแล้ว อีกตัวเอ้ยหมอนี่ ตัวจริงเปล่าโอ้ไม่ใช่ มันหนีโอ้โหตัวนี้ตัวจริงแน่เลย ถึกแม่งโอ้โหมันตีกูเข้านี่หว่า เฮ้ยอะไรเนี่ย เก็บใช้อีกครับ ใช้อย่างเดียว เก็บได้ก็ใช้ โอ้เพื่อนตีกันมั่วหมด เราก็วิ่งตามระเบียบครับรอบนี้เกินยี่สิบห้าวิครับ อ้าวพลังหมด แหมตัวนี้กูขอตีหน่อยไม่ ตีโอ้โหสองพันกูตีอีก เอ้ยแม่งนินหลบหลีกอีกทีสี่พันแล้วโอ้โหมีดาบมาช่วยโอ้โหหลบหลีกเองดาบโดนตีด้วยโอ้โหพันกว่านั่นตายครับได้เหรียญหนึ่งจริงไหมเฮ้ยดาบตีกูอ้อจะตายอ้าวตายแม่งดับอนาถ ครับก็ตายไปตามระเบียบครับผมก็ไม่สามารถผ่านไปรอบสองได้อีกตามเคยครับ ครับขอบคุณครับ